วันนี้ผมจะเล่าเรื่องที่ทำให้ผมเลิกถ่ายวิดีโอไปตลอดกาล เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ2 ปีก่อน ในทริปวันเกิดของเพื่อน ที่เราคิดว่าจะเป็นแค่การพักผ่อนสนุกๆในบ้านพักตากอากาศ แต่สิ่งที่ผมเจอในบ้านนั้น มันทำให้ผมกลัวจนถึงทุกวันนี้ ถ้าคุณไม่ชอบเรื่องผี หรือกลัวอะไรที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ผมแนะนำให้ปิดตอนนี้เลยครับ เพราะเรื่องที่ผมจะเล่า มันน่ากลัวเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ ย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีก่อน ผมและเพื่อนอีก6 คน นัด แก้ว ต้น ลี เฟิร์น และตอง ตัดสินใจไปฉลองวันเกิดครบ 21 ปีของลี ที่บ้านพักตากอากาศในจังหวัดกาญจนบุรี นัดเป็นคนหาบ้านหลังนี้จากโพสต์ในกลุ่มท่องเที่ยวบน Facebook เป็นบ้านไม้สองชั้นเก่า ตั้งอยู่ลึกในป่า ใกล้ลำธารที่ปกคลุมด้วยหมอกบางๆตลอดเวลา ราคาเช่าถูกจนน่าสงสัย คืนละแค่ 1,500 บาทสำหรับบ้านทั้งหลังที่ใหญ่พอจะนอนได้ 10 คน ผมจำได้ว่ามีคอมเมนต์แปลกๆในโพสต์นั้น บางคนบอกว่าอยากค้างคืนที่นี่ หรือบ้านนี้มีอะไรแปลกๆ แต่ผมและนัดคิดว่าเป็นแค่การกุเรื่องของคู่แข่งที่อยากได้บ้านนี้ ตอนที่รถตู้ของเราจอดหน้าบ้านในช่วงบ่าย ผมรู้สึกถึงความเงียบที่ผิดปกติ เสียงนกและแมลงในป่าหยุดลงทันทีที่เรามาถึง ตอง ซึ่งเป็นเพื่อนใหม่ในกลุ่มและเงียบขรึมกว่าคนอื่น พูดเบาๆว่า ที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ก่อนเราแล้ว ผมหัวเราะและบอกว่าเขาคงดูหนังผีมากไป แต่ในใจผมก็รู้สึกหนาวหนาวที่ต้นคอ บ้านนี้ดูเก่ากว่าที่คิด ผนังไม้เต็มไปด้วยรอยขูดขีด เหมือนถูกเล็บข่วน หน้าต่างบานใหญ่ มีคราบดำเหมือนถูกไฟไหม้ เฟิร์น ซึ่งขี้กลัวสุดในกลุ่มบ่นทันทีว่า บ้านนี้เหมือนในหนังสยองขวัญเลย โต้นซึ่งเป็นตัวตลกของกลุ่ม หัวเราะและบอกว่า พวกมึงคิดมากไปแล้ว มาปาร์ตี้กันเถอะ คืนแรกผมถือกล้องวิดีโอถ่ายทุกอย่างตามนิสัย ผมชอบบันทึกความทรงจำและคิดว่าทริปนี้จะได้ footage เจ๋งๆเราเตรียมบาร์บีคิวหน้าบ้าน กินข้าว ร้องเพลง และเล่นไพ่จนดึก แก้ว ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า ปาร์ตี้วันเกิดในป่าสายหมอก ทุกอย่างดูสนุกจนกระทั่งทุกคนเงียบลงเพื่อเตรียมเข้านอน ผมได้ยินเสียงแปลกๆจากชั้นบน เหมือนเด็กวิ่งไปมาบนผืนไม้ ตึก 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 ผมถามว่าใครได้ยินอะไรบ้าง แก้วบอกว่าได้ยินเหมือนกัน แต่ต้นแซวว่าคงเป็นหนูในบ้านเก่านี่แหละ หลีหน้าซีดและขอให้ทุกคนหยุดพูดถึงมัน เราแบ่งห้องนอนกัน คือนัท ลี เฟิร์น และแก้ว นอนห้องใหญ่ชั้นล่าง ส่วนผม โต้น และตอง นอนชั้นบนใกล้บันไดไปห้องใต้หลังคา ตี 1ของคืนที่สอง ผมตื่นขึ้นเพราะรู้สึกหนาวเย็นผิดปกติ ราวกับมีลมหายใจเย็นๆเป่าที่ต้นคอ ผมลืมตาและมองไปที่หน้าต่างของห้องนอนชั้นบน ผมเห็นเงาคล้ายเด็กผู้หญิงในชุดขาวอยู่ออกนอกบ้าน ดวงตาดำสนิทของเธอจ้องมาที่ผมโดยไม่กระพริบ ผมตัวแข็ง รู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น ผมตะโกนเรียกโต้นและตอง แต่เมื่อพวกเขาตื่นมาและผมชี้ไปที่หน้าต่าง เงานั้นหายไปแล้ว ต้นหัวเราะและบอกว่ามึงคงฝันไป แต่ตองนั่งนิ่ง มองผมด้วยสายตาเหมือนรู้บางอย่าง ตอนนั้นเองที่ผมได้ยินเสียงร้องไห้จากห้องใต้หลังคา เสียงนั้นเหมือนเด็กผู้หญิงกำลังสะอึก และเรียกว่า แม่ แม่ ซ้ำๆ ผมคว้ากล้องวิดีโอ และชวนทุกคนไปดูที่ประตูห้องใต้หลังคา นัท แก้ว ลี และเฟิร์น ขึ้นมาจากชั้นล่างด้วยสีหน้าหวาดกลัว ประตูห้องนั้นถูกล็อกด้วยกุญแจสนิมเขอะ และมีรอยขูดขีดรอบๆ ราวกับมีคนพยายามงัดจากด้านใน ตองยืนอยู่ด้านหลัง และพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า อย่าเปิดประตูเด็ดขาด ผมรู้สึกไม่ดีเลย แต่ผมไม่ฟัง ผมอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้น ผมเคาะประตู3 ครั้ง ตึก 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 และสิ่งที่ทำให้ทุกคนตัวสั่นคือ มีเสียงเคาะตอบกลับมาจากด้านใน เป็นจังหวะเดียวกันเป๊ะ พร้อมกับเสียงร้องไห้ที่ดังขึ้นราวกับเด็กคนนั้น ยืนอยู่หลังประตู เฟิร์นกรีดร้องและวิ่งลงไปชั้นล่าง ลีร้องไห้หนักขึ้น และขอให้ทุกคนออกจากบ้าน แต่ต้นยืนยันว่า ถ้าเราวิ่งหนีตอนนี้ เราจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาพยายามงัดกุญแจด้วยมีพก แต่กุญแจไม่ขยับเลย ราวกับมีแรงอะไรสักอย่างยึดไว้ ผมถามตองว่า มึงรู้สึกอะไรแปลกๆหรอ เขาตอบว่า ป้าผมเคยเล่าเรื่องบ้านนี้ แต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง เขาไม่ยอมเล่าต่อ และทุกคนตกลงกลับไปนอนด้วยความหวาดกลัว ผมพยายามดู footage ในกล้อง แต่กล้องของผมเริ่มมีปัญหา หน้าจอกระพริบ และบางช่วงมีเงาดำๆเคลื่อนผ่าน แม้ว่าตอนถ่ายผมจะไม่มองเห็นอะไร
เช้าวันที่3ผมตื่นมาด้วยความรู้สึกเหมือนไม่ได้นอนเลย ทุกคนในกลุ่มดูอ่อนล้าและหวาดกลัว นัดค้นข้อมูลใน X และเจอโพสต์หนึ่ง เขาเล่าว่าบ้านนี้เคยเป็นของตระกูลศรีสวัสดิ์ในยุค 70 ลูกสาววัย7 ขวบชื่อน้องใบหม่อน หายตัวไปในป่าขณะเล่นใกล้ลำธาร หลังจากนั้น แม่ของน้องใบหม่อนเริ่มมีอาการแปลกๆ เธอพูดคนเดียวและบอกว่าได้ยินเสียงลูกสาวเรียกจากชั้นบน สุดท้าย เธอถูกพบเสียชีวิตในห้องใต้หลังคา ในสภาพที่น่าสยดสยอง โดยไม่มีสาเหตุชัดเจน ชาวบ้านเชื่อว่า น้องใบหม่อนอาจไม่ได้หายไปในป่า แต่อาจถูกขังไว้ในบ้านโดยบางสิ่ง ในคอมเมนต์ มีคนเล่าว่าเห็นเด็กผู้หญิงในชุดขาว ยืนอยู่ริมลำธารตอนกลางคืน และบางคนได้ยินเสียงร้องไห้จากบ้านนี้มานานหลายสิบปี ผมรู้สึกหนาวไปทั้งตัวเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ตองยอมเล่าความลับที่เขาเก็บไว้ เขาบอกว่าป้าของเขาเคยเป็นเพื่อนบ้านของตระกูลศรีสวัสดิ์และเล่าว่าพ่อของน้องใบหม่อนมีความเชื่อแปลกๆ เกี่ยวกับบูชายัญเพื่อความร่ำรวย ชาวบ้านสงสัยว่าเขาอาจขังน้องใบหม่อนไว้ในห้องใต้หลังคาเพื่อทำพิธีบางอย่าง หลังจากน้องใบหม่อนตาย แม่ของเธอก็เสียสติและฆ่าตัวตายในห้องนั้น ป้าของตองเตือนว่า
วิญญาณของเด็กยังอยู่ในบ้าน และมันโกรธมาก
คำเล่าของตองทำให้ทุกคนเงียบไป เฟิร์นและลีอยากกลับบ้านทันที แต่ผมและต้นอยากรู้ความจริง ตอนบ่าย นัดชวนทุกคนไปเดินเล่นริมลำธารเพื่อผ่อนคลาย แต่แก้วสะดุดกับกองหินที่ถูกจัดวางเป็นวงกลมแปลกๆ ตรงกลางมีตุ๊กตาผ้าขาดวิ่นฝังอยู่ในดินครึ่งตัว ตุ๊กตามีตาดำที่ทำจากกระดุม และเมื่อแก้วหยิบขึ้นมา เธอกรีดร้องและโยนมันทิ้ง เธอบอกว่า รู้สึกเหมือนมีลมหายใจเย็นๆเป่าที่ต้นคอ หลี่ร้องไห้และยืนยันว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ฉันไม่อยู่ที่นี่แล้ว ผมหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายตุ๊กตานั้น แต่เมื่อดูภาพในกล้อง ผมเห็นเงาเด็กผู้หญิงยืนอยู่ข้างกองหิน แม้ว่าตอนนั้นไม่มีใครอยู่ตรงนั้น คืนที่ 4 เป็นคืนที่ผมจะไม่วันลืม ตอนตี 2ผมตื่นขึ้นเพราะรู้สึกเหมือนมีคนนั่งอยู่ปลายเตียง ผมมองไปในความมืด และเห็นเงาเด็กผู้หญิงในชุดขาว ยืนอยู่ที่มุมห้อง ดวงตาดำสนิทของเธอจ้องมาที่ผม ปากของเธอกว้างผิดปกติเหมือนกำลังยิ้ม แต่เต็มไปด้วยความโกรธ ผมกรีดร้องจนต้นและตองตื่น เฟิร์นซึ่งนอนชั้นล่างวิ่งขึ้นมา บอกว่าเธอฝันเห็นเด็กคนเดียวกัน เรียกให้ขึ้นไปชั้นบน ขณะนั้น เสียงร้องไห้จากห้องใต้หลังคาดังขึ้น ดังและน่าพรึงกลัว ราวกับเด็กคนนั้นกำลังตะโกนว่า ช่วยหนูด้วย ผมคว้ากล้องวิดีโอและเริ่มถ่ายภาพหน้าประตูห้องใต้หลังคา แต่เมื่อดูภาพในกล้อง ผมเห็นเงาเด็กผู้หญิงยืนอยู่หน้าประตู แม้ว่าตอนนั้นไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ผมโยนกล้องทิ้งและกรีดร้อง แก้วคว้าค้อนจากกล่องเครื่องมือ และทุบกุญแจจนพัง ประตูเปิดออกช้าๆ เผยห้องมืดมิดที่เต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้น และคราบดำบนผนัง ข้างในมีกล่องไม้ที่รอยเล็บขูดขีด รูปถ่ายครอบครัวที่ใบหน้าถูกขีดทิ้ง และชุดเด็กผู้หญิงเปื้อนคราบสีแดงเข้ม รอยเท้าเด็กเล็กบนพื้นฝุ่นดูเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นใหม่ รอยเท้านั้นนำไปตู้ไม้เก่าที่มุมห้อง ภายในตู้มีกล่องเหล็กขนาดเล็กที่ล็อกด้วยโซ่เก่าๆ ต้นพยายามงัดกล่อง แต่จู่ๆไฟฉายทุกดวงดับพร้อมกัน เสียงร้องไห้เปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องที่ดังก้องราวกับมาจากทุกทิศทาง ผมรู้สึกเหมือนมีมือเย็นจับที่ข้อเท้าผม นัดตะโกนว่าเธอเห็นเงาเด็กผู้หญิง ยืนอยู่ตรงหน้าตู้ มือเล็กๆของเงานั้นชี้ไปที่กล่องเหล็ก ก่อนจะหายไปในความมืด ทุกคนกรีดร้องและวิ่งลงบันได แต่ประตูหน้าบ้านที่เคยเปิดอยู่ กลับถูกล็อกจากด้านนอก ลีตื่นตระหนกและร้องไห้ ต้นพยายามพังประตู ขณะนั้นเสียงร้องไห้จากชั้นบนดังตามลงมา ราวกับเด็กคนนั้นกำลังเดินลงบันได ตึก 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 ตองตะโกนว่าอย่าหันไปมอง แต่ผมไม่ฟัง ผมหันไปและเห็นเงาเด็กผู้หญิงยืนอยู่บนบันได ปากของเธอกว้างผิดปกติ และมีน้ำตาสีดำไหลลงมา ผมรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น และจากนั้นผมก็หมดสติ เมื่อผมฟื้นตัวขึ้น ทุกคนกำลังลากผมออกจากบ้าน ต้นพังประตูได้ และเราขับรถตู้ออกมาท่ามกลางฝนตกหนัก ขณะขับรถ นัดมองกระจกมองหลังและกรีดร้องว่า เห็นเงาเด็กผู้หญิงนั่งอยู่เบาะหลังสุด ผมหันไปมอง แต่เงานั้นหายไปแล้ว เมื่อกลับถึงกรุงเทพ ทุกคนตกลงว่าจะไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังมากนัก เพราะกลัวถูกหาว่าบ้า แต่ผมโพสต์เทรดใน X เกี่ยวกับประสบการณ์นี้ และเตือนคนอื่นไม่ให้เช่าบ้านหลังนั้น คอมเมนต์จากคนในพื้นที่ยืนยันว่า เคยเห็นเด็กผู้หญิงในชุดขาว ยืนอยู่ริมลำธาร และบางคนบอกว่า ถ้าถ่ายรูปหรือวิดีโอในบ้านนั้น วิญญาณจะตามคุณกลับมา หลังจากนั้นชีวิตผมเปลี่ยนไป ผมเลิกถ่ายวิดีโอและเผากล้องที่ใช้ในบ้านนั้นทิ้ง ผมฝันร้ายทุกคืน เห็นน้องใบหม่อนยืนอยู่ปลายเตียง เรียกชื่อผมด้วยน้ำเสียงแหบแพร่ว่า
มองหนูทำไม หนูตามพี่มาแล้ว
แก้วเริ่มมีรอยขูดขีดที่แขนโดยไม่รู้สาเหตุ หมอดูบอกว่ามีสิ่งใดตามเธอกลับมา หลี่เลิกฉลองวันเกิด และกลัวความมืดจนต้องนอนเปิดไฟ เฟิร์นย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดและตัดขาดจากกลุ่ม นัดบอกว่าเธอได้ยินเสียงร้องไห้ในหูบางคืน ส่วนตอง เขาหายตัวไปโดยไม่บอกใคร และเมื่อผมพยายามติดต่อ เขาเปลี่ยนเบอร์ไปแล้ว ทุกวันนี้ผมยังรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองจากมุมมืดของห้อง บางคืนผมได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆในหู แม้แต่จะอยู่ในเมืองที่ห่างจากบ้านนั้นหลายร้อยกิโลเมตร กล่องเหล็กในห้องใต้หลังคานั้นยังอยู่ในใจผม มันซ่อนอะไรไว้ และทำไมน้องใบหม่อนถึงยังวนเวียนอยู่ในบ้านนั้น ผมเคยคิดว่าจะกลับไปดู แต่แค่คิดถึงบ้านนั้น ผมก็รู้สึกเหมือนมีมือเย็นจับที่ข้อเท้าอีกครั้ง นี่คือเรื่องราวของผมและเพื่อนๆ ถ้าคุณมีประสบการณ์หลอนๆอยากแชร์ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และถ้าคุณคิดจะไปบ้านพักตากอากาศในป่า ตรวจสอบประวัติของมันให้ดีก่อน เพราะบางสิ่งอาจรอคุณอยู่ในเงามืด พบกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณกล้าพอ นอนหลับฝันดีนะครับ